สบายดี สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาหาย่างเลาะเล่นพี่น้อง เลาะเล่นนำป่านำดง นำทะเลพี่น้อง ย่างทะลุมานี่มาพ้อทะเล เป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่พี่น้อง ทะเลสาบ อยู่ประเทศแคนาดา ทะเลสาบเอเรียลครับ เอรี จะเอิ้นถืกบ่ถืกภาษาอังกฤษก็จะเป็นเว้ายากเนาะพี่น้อง <laughs> คนแห่งกินข้าวเหนียวแห่งเว้ายาก ลิ้นบ่คล่องลิ้นบ่ท่องคือเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ลมจักหน่อยพี่น้อง ช่วงบ่ายๆตะเว็นกำลังตกดินลมเฮ็ดให้น้ำทะเลขุ่นจักหน่อยพี่น้อง เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่แฮงพี่น้อง เป็นทะเลสาบอยู่ประเทศแคนาดา อยู่รัฐออนตาริโอ อยู่เมืองลิมินตันพี่น้อง เขตที่ผมมานี่เป็นเขตวิลลี่ครับ เป็นทะเลสาบกว้าง ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ครับ มองสุดลูกหูลูกตาครับ ติดเขตกับสหรัฐครับ เขตที่ผมอยู่เขตออนตาริโอ ติดกันกับเมืองวินเซอร์ ซึ่งการเดินทางข้ามไปสหรัฐ เดินทางออกจากเมืองที่ผมอยู่นี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องก็สามารถข้ามสหรัฐได้ ข้ามสะพานใหญ่สหรัฐ แต่ว่าผมยังบ่ได้เคยข้ามจักเทื่อพี่น้อง มาอยู่นี่หลายปีอยู่ก็จริงแต่ว่าบ่เคยข้ามไปเที่ยว ยังบ่มีเวลา ยังบ่มีโอกาสได้ข้ามไป ไปเที่ยวแต่ละเทื่อก็มีแต่เที่ยวเลาะเล่นไปนำข้างเขตที่ผมอยู่นี่ครับ ไปบ่ไกล เพราะว่าธรรมชาติ ยังให้ความสวยงามสำหรับเราเสมอพี่น้อง คนที่มักธรรมชาติบ่จำเป็นต้องมาหาไกลพี่น้อง หาย่างเลาะย่างเล่นเก็บเกี่ยวความสวยงามจากธรรมชาติเราก็ได้ความสุขบ่จำเป็นต้องไปดิ้นรนไปไกลพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะไปเบิ่งบึงบ่รู้ไปได้โอ้ยรกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปผิดละต่างย่างเลาะย่างเล่นเก็บกินลมชมวิว เสียงน้ำทะเลขึ้นสัตว์ขึ้นขึ้นมาปล่อยๆพี่น้องบ่ถึงว่าปล่อยๆแล้วพี่น้อง ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่มื้อนี้ลมบ่รู้ว่าเสียงในวิดีโอจะออกมาเป็นแบบใดถ้าเกิดเสียงบ่คมชัด เสียงบ่ใสแจ๋วก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเด้อครับ เพราะว่าระบบ ยังบ่ลงโตพี่น้อง แค่มือสมัครเล่นพี่น้อง มาเห็นความงามเห็นธรรมชาติ ก็อยากเก็บมาฝากพี่ฝากน้องเฮาโอ้ไปได้บ่นี่ น้ำทะเลขึ้นสูงแฮงพี่น้องมื้อนี้ ค่อนข้างจะสูง แต่เก่าหาดตรงนี้ค่อนข้างกว้าง เพราะอาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัว แล่นข้ามมึงนี่ก่อน <laughs> ไปได้บ่พี่น้อง เอาจังหวะเอาเนาะ บ่อยากเปียกพี่น้อง เออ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 โทษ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  เพราะว่าเปียกถ้าเกิดรองเท้าเปียกค่อนข้างจะหนาวเย็นพี่น้อง อากาศยังเย็นแห้งตรง เปียกน้อยเดียวค่อนข้างจะหนาวเหน็บเลยแหละพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งตะเวนกำลังเริ่มตกลงมาแล้วผมก็บ่อยากเปียก ข้ามไปดีกว่า <laughs> กระโดดข้าม แสงแดดก็กำลังเริ่มลงพี่น้องกำลังเริ่มตก มาช่วงค่ำๆแล้ว มาย่างกินลมชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง โอ้หากไม้นี่คืองามเลย น้ำทะเลซัดหากไม้พี่น้อง เป็นฝอยเป็น กระยุ่งกระไยงามขนาด ต้นไม้อยู่นี่ส่วนมากจะเป็นหากฝอยทั้งหลายครับ เบิ่งงามอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง แต่บ่แน่ น้ำทะเลถ้าเกิดฝนตกฤดูนี่ต้นไม้แถวๆนี้ก็อาจจะไปเบิดพี่น้อง เพราะน้ำทะเลขยับสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าหากไม้แถวๆนี้มันบ่ค่อยเลิกพี่น้อง เป็นหากไม้ที่ตื้นๆยังลงไปในพื้นดินแค่ บ่ฮอดเม็ดครับ บางเทื่อ เบิ่งเบิ่งคือต้นนี่ครับ ลอยอยู่ข้างบน ส่วนมากจะมีแต่แค่หากฝอยนะพี่น้อง หากแก้วเพิ่นบ่ค่อยมี ยังลงบ่เลิกแต่ว่าต้นไม้สูงใหญ่พี่น้อง เจอน้ำทะเลอีกอย่างหนึ่งมันก็มีแต่แค่ขี้ทรายเนาะพี่น้องอยู่นี่ เป็นแค่ทะเลเป็นเป็นทรายทั้งหลายนะ มันบ่เป็นดินร่วนดินเหนียวคือบ้านเฮา มันก็สามารถเฮ็ดให้ต้นไม้ โค่นล้มได้ง่ายครับ มองมาสวยงามขนาดพี่น้อง เริ่ม เบิ่งหากมันกำลังเริ่มลอยขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่ฝนตกฤดู น้ำน้ำทะเลขยับขึ้น ก็คงจะบ่โดนพี่น้อง ก็คงจะล่มโค่น เดี๋ยวเพิ่นก็โงยลงพี่น้อง แต่ว่าหลังจากเพิ่นโค่นเขาเจ้าก็บ่ได้เอาไปไสพี่น้อง เขาเจ้าก็ปะไว้ธรรมดา เป็นธรรมชาติ มันก็อยู่ของมันแบบเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติครับ เพราะว่าประเทศนี้เพิ่นให้ความสำคัญกับธรรมชาติ กับทรัพยากรของประเทศเพิ่นขนาดพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ที่มันโค่นมันหักลง เฮามาตัด เฮามาอยากอยากได้ไปเฮ็ดฟืนก็ยังบ่ได้พี่น้อง อยากตัดไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดนั่น เพราะว่ากฎหมายเพิ่นบ่ให้พี่น้อง ผิดกฎหมาย พวกใดอยากได้ฟืนไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำหรือว่าไปก่อแคมปิ้งก็ต้องได้ไปซื้อพี่น้อง ทั้งๆที่ไม้มีอยู่เต็มตามตามธรรมชาติ แต่ว่าเราไปเก็บเอามาเลยบ่ได้พี่น้อง ไปละลาบละล้วงบ่ได้ของม่วนนี้ กฎหมายค่อนข้างจะรุนแรงครับ เพิ่นสามารถเอาความผิดเราได้ เราบ่สามารถที่ไปไปตัดเอาตามใจชอบคือบ้านเราบ่ได้พี่น้อง ไม้ตามป่าตามดงก็ช่างแต่ว่าเราไปตัดเอาเลยบ่ได้ ผิดกฎหมายพี่น้อง เพราะว่ากฎหมายเพิ่นควบคุมประเทศเพิ่นค่อนข้างจะรุนแรงอยู่ครับ เรื่องม่วน แต่ว่าสิ่งใดที่มันผิดกฎหมายเราก็บ่ต้องไปเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่เฮ็ดหยังผิดเราก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งใดที่เพิ่นห้ามเราก็บ่ต้องไปเฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่มันสบายใจพี่น้อง มันก็บ่แม่นแนวเหลือบ่ากว่าแรงเนาะ เจ้าบ่ให้ข้อยก็บ่เอา เราจึงอยู่กันได้เนาะพี่น้อง เจ้าห้ามข้อยก็บ่เฮ็ด แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าบ่เห็นข้อยก็หลอยอยู่คือว่า <laughs> ผมก็เว้าเล่นไปซื่อๆเด้อพี่น้อง มองออกมาสวยงามขนาดพี่น้อง ขนาดต้นไม้ยังบ่ได้แตกใบ เป็นธรรมชาติที่ว่าลงโตเสียงนกเสียงเดินฮ้อง พวกนกพวกอันนั้นก็คือสิมีความสุขพี่น้อง เพราะว่า เขาก็รอฤดูกาลนี้มาคือกัน ช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อน เขาก็สิได้กินอิ่มหนำสำราญคือกันพี่น้อง จักได้กินโตหนอน จักได้กินพวกปลาน้อยๆที่มันถูกน้ำซัดมานำทะเล ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่พวกนกพวกนี้เขารอคอยคือกันครับ ต่อไปก็คือสิกินอิ่มหนำสำราญเบิ่งเสียงบ่รู้ว่าพี่น้องได้ยินเสียงบ่ แต่ว่ากล้องผมมันบ่สามารถที่จะซูมได้พี่น้อง โทรศัพท์มือถือซื่อเสียงจากธรรมชาติ ให้ความสุขสำหรับเราเสมอพี่น้อง ต้องขอบคุณพระเจ้า ที่สร้างธรรมชาติที่สร้างความสวยงามในโลกมนุษย์มาให้มนุษย์เฮาเนาะพี่น้อง มองไปข้างหน้าแฮ่งงามพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศออกมาที่ว่าสวยงาม ย่างเลาะย่างเที่ยวนำทะเล ฝั่งทางนี้เป็นเป็นทะเล อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าพี่น้อง ข้ามป่าตัวนี้ไปก็เป็นบึงพี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นหม่องที่ว่าย่างเลาะย่างเที่ยวบ่เบื่อนะ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเพราะว่า ความสวยงามจากธรรมชาติก็เป็นยาวิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง เป็นยาวิเศษบำรุงร่างกายบำรุงจิตใจ สามารถให้ร่างกายเฮาเข้มแข็งขึ้นได้ บ่รู้ว่าในวิดีโอพี่น้องจะได้ยินเสียงนกบ่ เสียงจากธรรมชาติพี่น้อง ค่อนข้างจะหลายนกน้อยนะ เบิ่งเพิ่นฮ้องเพิ่นอันนั้นเพิ่นคือสิดีใจเพิ่นพี่น้อง <laughs> บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮาแหล้วเนาะ ช่วงระยะเวลาที่รอคอยกำลังมา ก็สิรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีความสุข ผมคิดว่าดอกว่า <laughs> คิดไปตามความคิดคิดไปตามจินตนาการของพี่น้อง เป็นความคิดส่วนตัว ก็ เป็นอีหยังที่ว่ามองภาพไปแนวนั้นพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาเล่นมาเที่ยวนำ มาย่างเลาะย่างเที่ยวไปนำกันเนาะพี่น้อง สายที่มักเลาะธรรมชาติ สายที่มักเที่ยวไปตาม ธรรมชาติ เอาความสุขจากธรรมชาติบำรุงจิตใจเฮาครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณทั้งโลกออนไลน์เพิ่น ที่ได้เปิดโอกาสให้เฮามา เรียนรู้มา แชร์มาแบ่งปันความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ พ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องตะเว็นกำลังตกดิน เดี๋ยวจะพาไปหาย่างเลาะย่างเก็บเกี่ยว ภาพบรรยากาศเก็บเกี่ยวธรรมชาติ ธรรมชาติให้ความสุขสำหรับเฮาเสมอพี่น้อง เจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอหน้า โอเคครับ บ๊ายบาย